ไทยแลนด์ครูตัวรุ่งอรุโนไทยน้องนิวแมวเศร้า น้องม่อนกัมปนาทและน้องฟุกเหินฟ้า นี่คือศิลปินฝ่ายชายในทีมงานศรรามน้ำเพชรล้วนๆครับ ลมแรงนะครับกระแสลมและอยู่ใกล้แม่น้ำ ตรงไหน ที่เป็นฉากผ้าหรือว่าม่านตรงไหนอาจจะใช้ไม่ได้ช่วงลมแรงต้องกราบขออภัยนะครับ โจทย์ชุดนี้ รวมศาสตราวุธหรือว่าอาวุธการต่อสู้สมัย กรุงศรีอยุธยาหรือว่าครั้งโบราณกาลที่ผ่านมาที่นักรบ ได้ใช้เพื่อปกป้องบ้านเมืองสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินถิ่นเกิดและองค์พระมหากษัตริย์ที่เทิดทูนไว้เหนือชีวิต อาทิเช่นที่เห็นอยู่ครับด้านหน้าเวทีไม้พอง ดาบคู่ดาบเดียว ไม้ศอกหรือว่าไม้สั้นที่ใช้เป็นการต่อสู้เมื่อครั้งอดีต ชมผลงานการแสดงความสวยงามด้านหน้าเวทีของเหล่าศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ
เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงครับ ตอนนี้ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร เพิ่งจะเริ่มโชว์นะครับ รายได้ร่วมกันทำบุญกับทางวัดดอนของเรา
เสียงปีกองเริ่มดังขึ้นแล้วครับ ต่างคนต่างเข้าหาคู่ของตนเอง ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีครับ ไม่บ่อยครั้งครับที่เราจะตีลังกาแบบนี้ เพราะว่ากว่ากระดูกจะเข้าที่ก็ใช้เวลานานหลายเดือนครับ เริ่มแล้วครับ คู่แรก ซ้ายมือน้องโนเกียไทยแลนด์ก็ทาเลนและครูผู้ฝึกสอนน้องตัวรุ่งอรุโนไทยนี่ไงป้องเหน่งเคกหัวไปหนึ่งที เฮ้ย ล็อกเข้าไว้ ล็อกเข้าไว้เฮ้ยโดนเนี่ย ตัวเบาได้เบา เป็นโอกาสดีของพวกคุณท่านครับ มาชมควายธนูกัดกับหนูนาว่องไวคู่นี้ว่องไว ว่อง เตะนี่ มับเขาให้ ฟาดฟาดโอ้ยล็อกไว้ฟาดกูจังนะคุณตัวนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอตี นี่ไงตบอุ้ย มือหนักไว้โดย โมโหตี ตบโอ้ย พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วนะไอ้ตัว โมโหแล้วนะตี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 นี่ไง เฮียไปหยองเฮียไปหยอง จดจ้องจ้องครับจดจดจ้องจ้อง มือเปล่ากับไม้ซอง ฟาด เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ม้วนไปหนึ่งดอกโอ้ยโอ้ โอ้โอ้แม่จ๋าแม่ครับขอเสียงให้หนูหน่อยหนูอยากได้กำลังใจโอ้ยขอบคุณครับแม่โอ้โอ้ยตาหวานน่าดูเลย กลัวจริงแล้วนะ เอาละครับ เฮ้ย นี่ไงโอ้ โห
โอ้โห
โอ้เก็บกดจัดเด้ เออได้แล้วโอ้ย โอ้เอาจริงเอาจริง จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องเฮ้ย ว่องไว ได้โอ้ยอย่าเว้ยอย่าซ้ำนะเว้ย คู่ต่อไปครับซ้ายมือของพระคุณท่านเสียงเป๋ลิเกป่าฟุกเหินฟ้า ขวามือครับน้องบอลจากบ้านสามบอนี่ครับคู่นี้ซูโม่กับมวยปั้ม เฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหฟันกันสิบคืนไม่เหมือนกันทั้งสิบคืนเลยครับ ถ้าไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นี่ไง ถ้าเกิดเห็นอะไรแดงๆไม่ต้องสงสัยไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับเลือดจริงๆ ลิเกคณะเราไม่มีสมมุติลิเกคณะเราไม่มีปลอมครับฟันกันจริงเตะกันจริงต่อยกันจริงแล้วก็ทะเลาะกันจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย เฮ้ยฟันมาเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วแทงเลยนี่ไง นี่คู่ต่อไปครับซ้ายมือครับไอ้หนูน้องม่อนกรรมนาถขวามือคุณนนทวัฒน์หลานพรเทวา จดจดจ้องจ้องจับตาดูให้ดีครับคู่นี้ เริ่ม เอ้ เอ้ยได้แล้วหนึ่งดอกเออเออไหนนอนยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเออฟันเหลืองเชียว จดจดจ้องจ้องเริ่มแล้วครับเอาจริงแล้ว โอ้ยมันเอาจริงวะ โอ้ยหน้าตาจริงจัง เฮ้ย คู่นี้ดูเดือด ไอ้นนนิ้วเป็นไรอ่ะ <laughs> น่าจะเลือดครับ จดจดจ้องจ้องยังไงยังไง เอ้า โอ้ยมันจริงจังกัดเขี้ยวเน้นฟันเฮ้ยเฮ้ยนี่เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอ้อ คู่นี้ครับคู่หยุดโลกคู่ปรมาจารย์ครับ ขวามือน้องนิวแมวเซาหรือเฉินหลงสองซ้ายมือน้องโต้รุ่งรุโนไทยครูผู้ฝึกสอนชุดนี้ทั้งคู่ครับ ว่องไวนี่ของจริงของจริงกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้ ไอ้ ฟาดฟาดเก่งนักเหรอหลบเหรอตามฟาดฟาดฟาดหลบอีกแล้วฟาดแม่งเลยฟาด นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย แม่จ๋าโอ้ยนิวเจ็บเหลือเกิน
โอ้
ใจหน่อยขอเสียงปรบมือดังๆให้เดียวหน่อยแม่โอ้โห เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดู เดี๋ยวหนูจะเอาคืน เริ่มแล้ว นี่ไงตัวเฮ้ยโดนมั่งแล้วตัวโดนมั่งแล้ว นี่ทำกูเหรอโดนอีกหนึ่งดอกโอ้ย เสียหน้าไม่ได้ ฟาดแม่งที่เผลอนี่ไงโอ้ยโอ้ยจุก เอาอีก อุ้ย เตะเข้าไม้ทองครับนี่ไงเตะเข้าไม้ซองด้วยต่างคนต่างเดี้ยง ตายครับตายตายครับมือปีตาย
โอ้โห
เอาเป่านานจัด ยกสุดท้ายเริ่มได้ เสียงปีกองเร่งขึ้นตามจังหวะเร่งเร้าปลุกใจซะเหลือเกิน สุดยอด นี่ ล็อกไว้ ฟาดกูได้ฟาดกูดีตีกูได้ตีกูจัง โอ้ย
โอ้โห
ฮ่าโอ
มีตบกระบาลเลยครับ
้ ย ดีดเข้ากล่องดวงใจอ่ะเฮ้ยตบอีกแล้วอ่ะตัวโอ้ยตัวโอ้ยมีงัดด้วยโอ้ยตัวอย่างงัดเฮ้ยเหนียวชอบ
เอ้ย
ตายค่อยๆตาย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 
เฮ้ย
นี่ไงโดนเอาละครับเข้าหาคู่ใครคู่มัน
เอาแล้วไอ้นั่นเคยสู้อยู่คนเดียว
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินหน้าเวทีครับน้องตัวรุ่รุ่โนไทยน้องเนวแมวสาวนนทวัฒน์หลานพรเทวาม่อนกรรมนาถบอลชาวบ้านสามบ่อฟุกเหินฟ้าและน้องโนเกียไทยแลนด์ก็อตทาเลนกราบสวัสดีและขอบพระคุณท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทุกๆท่านครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบศิลปินที่โชว์หน้าเวที ขอบ